สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมาพูดนะครับว่า ทำไมนะครับเมื่อเราเปลี่ยนสายไฟ AC นะครับ จากสายแถมนะครับ เป็นสายซื้อนะครับ เสียงมันไม่เปลี่ยนนะจ๊ะอ่ะพี่อันให้ดูนะครับ นี่จ้ะ สายแถมนะครับ สายซื้อนะจ๊ะดูความแตกต่างของเส้นจ้ะเห็นไหม เห็นไหม แล้วบางคนนะครับ ก็ไปซื้อมาแล้วเสียงมันไม่เปลี่ยนพี่อันทำไมมันไม่เปลี่ยน มันหลอกกันหรือเปล่า เออสายไฟมันมันไม่ได้หลอกนะจ๊ะ แต่ว่าพี่อันก็ถามว่าใช้กับเครื่องเล่นอะไรของคุณนะเขาบอกว่าใช้เป็นลำโพง active กำลังอัดเท่าไหร่ยี่สิบห้าวัตต์นะครับ <laughs> ก็นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับที่ใช้อ่ะ ไม่ว่าจะเป็น active นะ หรือแอมนะครับ ที่กำลังวัตต์มันน้อยๆอ่ะเครื่องเขาออกแบบมานะครับว่าแค่นี้มันพอ ดังนั้นนะครับไอเนี่ยเพิ่มไปมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ไอเนี่ยมันจะมีประโยชน์นะครับกับ ไม่ว่าจะเป็น active นะครับ หรือแอมที่ต้องการกำลังสูงๆนะครับ มันก็จะเป็นช่วยการนำให้ดีขึ้น และคราวนี้นะครับ เมื่อคุณใช้กับไออันที่มันกำลังวัตต์แอมสูงๆอ่ะถามว่าเสียงมันจะดีขึ้นหรือเปล่า ตอบไม่ได้นะจ๊ะ คือเรื่องเสียงมันเป็นเรื่องของจริตของความชอบนะครับ เพราะก็มีบางคนเนี่ยเขาก็เปลี่ยนจากสายแถมนะ เป็นสายซื้อแล้วก็ ขายสายซื้อ เอาสายแถม เพราะว่ามันเป็น character เขาบอกว่าเขาชอบอันที่แบบที่มันสายแถมมากกว่า ดังนั้นนะครับ มันเปลี่ยนไหมในแอมสูงๆนะครับอะไรที่ชอบกำลังวัตต์เยอะเออมันเปลี่ยนนะจ๊ะ แต่เปลี่ยนแล้วชอบหรือเปล่า อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะบางคนก็ชอบสายแถมมากกว่านะครับ ก็ นานาจิตตังเนาะหูเป็นเรื่องรสนิยมนะครับ เหมือนลิ้นนะครับ ก็เอาที่เราชอบนะครับ โอเคครับเดี๋ยวจบการนำเสนอคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะจ๊ะชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ